สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำไมมันแดงนะครับหรือว่าเหรียญตัวไหนที่เป็น top loser เนาะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็น top loser อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ loser มาหรือว่าราคาเนี่ยตกลงมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับนั่นคือ Bitcoin แล้วก็ Solana นั่นเองซึ่งก็คิดว่าข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน เนาะ Ethereum สามพันเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ เอ ดี เอ สองจุดหนึ่งเก้า นะครับผมแล้วก็เอ่อ บี เอ็น บี สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดเก้าห้า Solana หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เนาะแล้วก็ Polkadot ยี่สิบเก้า นะครับก็ถือว่าเริ่มที่จะกลับขึ้นมาอยู่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าจะดิ่งลงอย่างเดียวนะครับวันนี้ comeback ออกมานิดหน่อยแล้วนะครับ สำหรับเหตุผลที่ตลาดแดงในณขณะวันนี้นะก็คือเป็นในเรื่องของตัว หลักๆนะคือเป็นในเรื่องของ บริษัท Evergrande นะครับหรือว่าเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์อันดับสองที่จีนนะได้นะครับผมมีโอกาสเนาะที่จะล้มนะหลายคนก็คาดการณ์ว่าแบบนั้นก็เลยมีประเด็นแล้วก็มีปัญหากันทั้งโลกเลยนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าบริษัทที่เป็นอันดับสองของจีนที่ชื่อว่า Evergrande เนี่ยมีหนี้สินนะครับผมรวมๆแล้วกว่า สามแสน ล้านเหรียญนะถือว่าเยอะมากๆหรือว่าประมาณสักสิบล้านล้านบาทนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะก็เลยทำให้หลายคนค่อนข้างคาดการณ์ว่าเฮ้ยสมมติถ้าบริษัทนี้ล้มเนี่ยมันก็จะมีหลายๆ supply chain หรือว่าหลายๆซัพพลายเออร์อะไรต่างๆหรือว่ามีบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้อีกเยอะมากมายแล้วมันก็น่าจะส่งผลให้ตลาดอะไรต่างๆเนี่ย collapse ลงมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะซึ่งหลายคนก็กังวลแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยดาวโจนส์ตกลงมากว่าเก้าร้อยจุดเลยนะครับผมก็เลยทำให้ราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะตกแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นตลาดอื่นและตลาดคริปโตก็ตกด้วยเช่นเดียวกันและถ้าบิตคอยน์ตกเนี่ยยังไงแล้วคริปโตต่างๆก็ตกด้วยแน่นอนนะครับผมก็คงหนีไปไม่พ้นเนาะสำหรับข่าวสารของ Bitcoin นะครับมีเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือเป็นในเรื่องของคุณอีริกบาลโชนัสนั่นเองนะครับถือว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าจะถือได้พอสมควรนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเอ่อ อี ที เอฟ Analyst ของ Bloomberg นั่นเองนะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ใครหรือว่าไม่ได้ไม่ใช่ตาเสียสาจะมาจากไหนนะครับถือว่าเป็นคนหนึ่งที่พอที่จะเชื่อถือได้เอาประมาณนั้นแล้วกันนะซึ่งเขาได้ออกมาทวีตนะครับบอกว่า Bitcoin นะครับผมกำลังที่จะถูก approve นะสำหรับ อี ที เอฟ นะครับประมาณสักช่วงเดือนสิบหรือว่าเดือนหน้าประมาณสักวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบห้าแล้วก็ประมาณเดือนสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าที่จะกำลังรอตัว Bitcoin อี ที เอฟ อยู่นั่นเองนะซึ่งถ้ามีการ approve เนี่ยผมคิดว่านะน่าจะทำให้ปลายปีนี้อาจที่จะมีเม็ดเงินของตลาดหุ้นหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตหรือว่าโลก Bitcoin ที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองครับรวมถึงนะครับอยากจะให้ดูภาพนี้นะครับเป็นในเรื่องของ how Bitcoin work นะครับผมเป็นในเรื่องของอันนี้เลยนะครับผม it's okay I just hold นะครับผมแล้วก็ buy more นะครับเวลาที่บ้านไฟไหม้หรือว่าเวลาที่ตลาดมันแดงแบบนี้นะครับผมซึ่งอีกอันนึงนะเวลาที่เวลามันผ่านไปหลายเดือนผ่านไปเนี่ยก็อาจจะฟินๆแบบนี้นะซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนอะไรแต่อย่างใดเนาะซึ่งเป็นมีมที่สนุกสนานเอาไว้ให้เพื่อนๆคลายเครียดในตลาดในช่วงช่วงนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ Bitcoin อยู่เนาะก็คือเป็นในเรื่องของประธานาธิบดีนะครับนายิบบุกเล่เนาะหรือว่าที่เอลซัลวาดอร์นั่นเองตอนนี้ราคา Bitcoin ได้ตกลงมานะครับประธานาประธานาธิบดี Buy the dip ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเนาะ buy ไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ Bitcoin นะครับก็ทำให้รวมๆแล้วตอนนี้เอลซัลวาดอร์เนี่ยถือ Bitcoin ราวๆเจ็ดร้อย Bitcoin นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับตอนนี้เนาะก็ได้มีกระเป๋านะครับผมที่ชื่อว่า Chivo Wallet นะครับผมได้ทำการถูกดาวน์โหลด หรือว่าทำการถูกใช้งานแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนนะหรือว่า หนึ่งจุดหก ล้าน Wallet นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีที่ตอนนี้ที่เอลซัลวาดอร์ถือว่ามีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะสังเกตว่าภายใน หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยมีการโหลดกระเป๋าตัว Chivo Wallet เนี่ยกว่า ห้าแสน Wallet ในแค่สัปดาห์เดียวเนาะตอนนี้ก็เติบโตมากว่า หนึ่ง หนึ่งจุดหก ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะครบ เจ็ด ล้านเพราะว่าประชากรของเขาเนี่ยมีประมาณสัก หกเจ็ด ล้านคนนะเนาะแต่ก็ หกเจ็ด ล้านคน แต่โหลดไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านก็ถือว่าใช้ได้เนาะไม่ได้ขี้เหร่อะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะดาวน์โหลดที่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Solana กันบ้างนะครับก็ล่าสุด Solana เนาะได้ออกมาแถลงการณ์นะครับผมบอกว่าเหตุผลที่ราคา Solana เนี่ยอ่ามันโดน attack เนาะหรือว่าราคาคือคือผมมองว่าตอนที่ network ของ Solana ล่มไปช่วงช่วงนั้นเนี่ยล่มไปกว่า สิบ กว่าชั่วโมงเนาะทำให้ราคาหรือว่าทำให้นักลงทุนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ Solana ตอนช่วงที่มัน peak ๆรู้สึกจะ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย ประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้ถูกตกลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะเวลาที่ Bitcoin ตกซ้ำลงไปอีกเนี่ยก็เลยทำให้ตอนนี้ราคา Solana เนี่ยค่อนข้างที่จะตกเนาะเหลือประมาณสัก ร้อยสามสิบ กว่ามั้งประมาณนั้นนะฮะก็ขอเอาใจช่วยสำหรับแฟนๆ Solana ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาก็ได้บอกนะครับผมว่าการที่เขาถูกโจมตีเนี่ยถูกโจมตีโดยชื่อว่าอันนี้ฮะ Denial of Service Attack มันเป็นเหมือนมันเป็นชื่อรูปแบบการ attack แล้วกันเนาะอันนี้มันไม่จะเป็นชื่อคนนะฮะเป็นชื่อรูปแบบของการ attack แล้วกันนะครับสำหรับ Denial of Service Attack นะครับหรือว่า DOS นั่นเองนะครับเป็นการ attack โดยการที่จะมุ่งเน้นเนาะที่จะให้ network ต่างๆเนี่ยมันพังนั่นเอง อันนี้คือจุดมุ่งหมายของการ attack แบบนี้นั่นเองเนาะซึ่งวิธีการทำงานเนี่ยเขาก็บอกนะครับผมว่าเป็นการที่จะ flood เนาะหรือว่าอัด traffic เข้าไปเยอะๆนะครับผมทำให้ระบบเนี่ยมันมันประมาณว่าข้อมูลมันเยอะมากๆเนาะแล้วก็แรงมากๆอะไรแบบนี้ทำให้ระบบเนี่ยมันพังได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง Solana ที่เขาได้บอกเนาะก็เป็นในเรื่องของที่ระบบ Solana เนี่ยตอนที่ล่มเนี่ยก็คือมีการทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะตอนนั้นน่ะสี่แสนธุรกรรมต่อหนึ่งวินาทีเนาะก็เลยได้ทำให้ตอนนั้น Solana มีปัญหาเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวนะครับผมซึ่งก็มีเรื่องดีเหมือนกันนะก็คือเป็นเรื่องของตอนนี้ระบบ Solana กลับมาทำระบบอะไรธุรกรรมอะไรได้ตามปกติแล้วเนาะแต่สิ่งที่เจ๋งเนี่ยก็คือ Solana Foundation นะครับมีแผนที่จะปล่อยในเรื่องของตัวเทคนิคเนาะที่จะทำให้มัน robust เพิ่มมากขึ้นหรือว่าแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการที่จะมา attack อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมก็คิดว่าโอเคแหละระบบถูกโจมตีมีปัญหาใช่ไหมซึ่งปกติแล้ว มันคือเวลาเราทำอะไรมันก็มีปัญหาเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ต้องถามว่าพอมีปัญหาแล้วเนี่ยเราสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ไหมแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ไหมอารมณ์ประมาณว่าโอเค no pain no gain หรือว่าปัญหาเนี่ยทำให้เราแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการที่ Solana เนี่ยมีปัญหาใช่ไหมจริงๆแล้วก็ทำให้ระบบของบล็อกเชน Solana เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เอาไว้ต่อสู้กับคนที่จะมาโจมตีอะไรต่างๆในอนาคตที่เพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองซึ่งถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยโอเค Solana ก็ยัง move on ยังไปต่อแต่สิ่งที่น่าสนอ่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือราคาตกอยู่พอสมควรเนาะแต่ Solana แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้เราลองพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ